บวกหนึ่งพัน
สองพันสี่สิบ
บวกสามสิบ
สองพันเจ็ดสิบ
บวกหนึ่งพัน
สามพันเจ็ดสิบ
บวกยี่สิบ
สามพันเก้าสิบ
บวกหนึ่งพัน
สี่พันเก้าสิบ
บวกสิบ
ห้า
เท่ากับ สวัสดีครับมาพบกับวันสุขหรรษา ชาแนล นะครับในวันนี้นะก็ ผมมีเกมมาให้โบมันเล่นนะเป็นเกม คิดเลขง่ายๆนะคิดเลขง่ายๆวัด ไอ คิว สมองอันเฉลียวฉลาดของมัน นะครับแต่ที่คิดว่ามัน ตอบไม่ถูกหรอก มันโง่ มันโง่มันตอบไม่ถูกหรอกนะคิดแล้วยังขำล่วงหน้าก่อนเลยครับเป็นเกมง่ายๆเกมง่ายๆเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับว่าโบมันจะตอบได้ไหม มันจะฮาขนาดไหนนะครับ แต่คิดแล้วว่ามันตอบไม่ได้หรอก นะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยโอเคครับไป โบ
อะไร
มาเล่นเกมกัน
เกมอะไร
วัด ไอ คิว เกมบวกเลข
วัดไอคิวอะไรวัดไอคิว
บวกเลขเฉยๆ
ไหนมาดูดิ
บวกเลขง่ายๆแค่ตัวเองบวกเลขเฉยๆเดี๋ยวว่าตัวเองบวกได้ไหม
อะไรหนึ่งพัน
หนึ่งพัน บวก
สี่สิบพันสี่สิบ
เท่ากับ บวกหนึ่งพัน
สองพันสี่สิบ
บวกสามสิบ
สองพันเจ็ดสิบ
บวกหนึ่งพัน
สามพันเจ็ดสิบ
บวกยี่สิบ
สามพันเก้าสิบ
บวกหนึ่งพัน
สี่พันเก้าสิบ
บวกสิบ
ห้า
เท่ากับ
ห้าพัน
ห้าพัน เท่าไหร่
ห้าพัน
เอาไหม หนึ่งพัน
หนึ่งพัน บวกสี่สิบสามสี่สิบ
บวกหนึ่งพัน
สองพันสี่สิบ สองพันเจ็ดสิบสามพันเจ็ดสิบสามพันเก้าสิบ สี่พันเก้าสิบ ห้าพัน อะไรของมึง อะไร อะไร ก็ถูกแล้วอ่ะ
เอาใหม่ไหม
ก็ถูกแล้วไง
เอาใหม่ช้าช้า
เอามา เอาเอา
อ่ะช้าช้า
หนึ่งพัน
บวก
สี่สิบหนึ่งพันสี่สิบสองพันสี่สิบ
เป็น
สามพัน
สองพัน
เจ็ด สองพันเจ็ดสิบ
บวกหนึ่งพัน
สามพันเจ็ดสิบ
บวกยี่สิบ
สามพันเก้าสิบ
บวกหนึ่งพัน
สี่พันเก้าสิบก็ห้าพันไงสิบห้าพันไง อะไรของมึงวะ อะไร
ทุกคนดู ดูสิ
อะไร เก้าพันไง
ให้โอกาสใหม่โอกาสใหม่หนึ่งรอบ
หลายรอบแล้วเนี่ยจะเฉลยได้ยังไม่ถูกก็ไม่ถูก
นะ นี่ อันนี้เรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
อะไร
จะได้ไม่ต้องส่งลูกไปเรียน เอาใหม่ ช้าช้าชัดชัดๆตั้งใจนะ
หนึ่งพัน
บวก
สี่สิบ
เท่ากับ
หนึ่งพันสี่สิบ สองพันสี่สิบ สามพันเอ้ยสองพันเจ็ดสิบ สามพันเจ็ดสิบ
บวกยี่สิบ
สามพันเก้าสิบ
บวกหนึ่งพัน
สี่พันเก้าสิบ
บวกสิบ
ห้าพันไง อะไรของมึงวะ
ห้าพัน
อะไร
บวกยังไงก็ได้ห้าพัน
อะไร
โอเค บวกยังไงก็ได้ห้าพัน
แล้วสรุปมันยังไงมันได้
ให้ให้ทุกคนเขาเป็นคนตอบให้ดีกว่าไหมหรือว่าเราจะเฉลยในคลิปนี้เลยหรือยังไงดี อ่ะทุกคนดูนะครับหนึ่งพันนะหนึ่งพัน บวกสี่สิบเป็นหนึ่งพันสี่สิบบวกหนึ่งพันเป็น เป็นเท่าไหร่
ก็สองพันสี่สิบ
สองพันสี่สิบ บวกสามสิบสองพันเจ็ดสิบบวกหนึ่งพันสามพันเจ็ดสิบบวกยี่สิบ สามพันเท่าไหร่ สามพันเก้าสิบ
อืม
บวกหนึ่งพันเป็น
ก็สี่พันเก้าสิบ
สี่พันเก้าสิบบวกสิบเป็น
ก็ห้าพัน ก็ห้าพันไง
ก็ห้าพัน
ทำไมหนึ่งสองสามสี่ อะไร เนี่ย ก็ห้าพันไง
ยัง ยัง ยังเป็นห้าพันอยู่
ทำไม นี่สี่สิบ สี่สิบ ก็ห้าพันไง
ก็ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าพัน
อะไร อะไรของวะ อะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้าพัน
ก็เนี่ยหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พัน
สี่พัน
เออ
แล้ว
แล้วก็นี่สี่สิบ
บวก
สามสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยเออใช่
บวก หนึ่งร้อย รวมเป็น
สี่พันเก้าสิบ
สี่พันเก้าสิบ
สี่พันหนึ่งร้อยไง
โอเคทุกคนในที่สุดก็บรรลุ โอเคใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย